สอง มาพี่ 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 หนึ่ง สอง สาม
จ้า
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
โอเค
ໃຈເດີປ້າປານີກັບແມ່ຕູ້ວຽງຄຳ ທີ່ຊື້ໂຕະຕັກຊູ
ໂຕະຮຽນໜັງສື ໃຫ້ຫຼານ
ໂຕະຮຽນໜັງສື ໃຫ້ຢູ່ມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສາທຸ. ດຽວຫຼານຮຽນເກັ່ງໆເດີ ສາທຸ.
ເດີ ມາເລີຍ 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 ມາເຊີໄພຣສ໌ ບິວເອີຍ ບິວເອີຍ ລືມຫຍັງລູກ ລືມຫຍັງ?
ສະບາຍດີ
ເດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ນີ້ເຮີ້ຍ ຂາຍັງເປັນຕາສັ່ງຕາແສງນະ.
ແມ່ສົ່ງມາ.
ໄປ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ. ດຽວ ດຽວ ມາຄຸຍກັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍັງເຮີ້ຍ ເຂົ້າເໝົາ ເອີ ຢ່າພ້າວ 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 ສະພາຍຈັບກ້ອງໃຫ້ແດ່.
ລ້າງຕີນກັນແປັບໜຶ່ງ.
ໄມ່ຕ້ອງລ້າງດອກ ເດີນໄປນູ້ນເລີຍ ໄປພ້ອມກັນເລີຍ ໄປ.
ໄງອະ ໜູທີ່
ໂອ້ ຂອງຂ້ອຍຍັງຄັກເລີຍ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ໄປເບິ່ງດູ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ດຽວປະອັນຖົງນ້ອງບິວ ບິວ ຢ່າພ້າວ
ໄປປົກກ່ອນ.
ປົກແລ້ວ ຖ້າວ່າໃຜມາອອກມາໄດ້ ໄປຍັງ ໄປ ຢ່າພ້າວ ເອົາ ປິດເອງບໍ່?
ປົກແລ້ວ. ປິດຕາ ປິດຕາ.
ປິດເອງ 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 ປິດເອງ. ໃຫ້ລູກ
ຫັ້ນ ໄປໃສບາດນີ້? ໄປໃສຂອງນະ? ປິດຕາຢູ່ນີ້.
ໃຫ້ຢູ່ໃສ? ອ້າວ ໄປ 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 ເຂົ້າທາງນັ້ນໃຊ່ບາດນີ້.
ລົງມາກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນນະ.
ນັ້ນ
ໄປແລ້ວ ໄດ້ເຮົາເປັນຊ່າງເຮັດໃຫ້ເຂົາແນ່ເນາະ.
ເຫ່ຍຫູນີ້ນີ້
ໄປລ້າງຕີນກັນໄປ ຈັ່ງເຂົ້າໄປ ລ້າງຕີນກັນເດີ ໄປ. ຍັງນະ
ມີນາງແກ້ມມີຕູ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າແທ້ມັນຕາມຜູ້ຫຼັງແລ້ວ ບໍ່ຕະກີ້ລະຕາຍກັນນະ ດຽວພຸ້ນ.
ຝົນຕົກບໍ່?
ໂອ້ຍ ເນາະ ເສືອຂ້າງ ເສືອຂ້າງ.
ຢູ່ໃສບາດນີ້? ປິດໄວ້ ປິດໄວ້ຕານະ.
ປິດໄວ້ນີ້ ດຽວ ແມ່ຊິຈັບຢູ່ ໄປ ໄປ ຈັບ
ໄຕ່ໄຟກ່ອນ ໄຕ່ໄຟກ່ອນ ໄຕ່ໄຟກ່ອນ.
ຢ່າພ້າວເລີຍ ຢ່າພ້າວ ຢ່າພ້າວ.
ໄປ
ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ ຕົວເທິງ ພີ້ ທັງສາຍ ທັງສາຍດຳໆ ພີ້ ເອີ ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ມາພີ້ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ຈ້າ.
น
เป็นจังได
ไม่เอาจะเข้าจะให้
เจ็บท้อง
โอ้ หัวจนเจ็บท้องบาดนี้ว้าพี่น้องเอ้ย งามงามงาม พักแค่นี้อันนี้มาใส่มิกใส่ปึ้มอันนี้อะไรใส่อันนั้นเนี่ยเขียนอันนี้ โอ้
คักแท้ นี่
นี่นับเลขอันนี้ คักแท้นี่ อยู่ ให้ซื้อให้นี่
หนึ่ง สอง ไม่ไหว
บ่แม่น
บิวอันโมงนะอันเอาคำไว้อีกเจ้าใจนี่ให้เจ้าบ่ดูดูบ่เจ้าอันนี้ ใช่มีโมงอยู่ใช่ก็ อ่ะ ยุงพี่นั่งเลยยุงยุงยุง
มีบ่ ลูก
บ่มี
มามามาเบิ่งเอามาเข้ามาในพี่มา ตามดูมา ดู
บ่เอาบ่เจาะ
บ่เจ้าบ่ลูก
ถ้าว่ามึงซื้อไปมึงนี่แค่อันนี้เนาะ
ไว้มองหันแล้วจังว่าอัน นั่งบิ วยันเสียดายอันนี้ นะ
ห้ามห้ามห้าม ห้ามลูกห้ามเงาเงา มันกระตุ้นมันดิกระตุ้นขาดพอใส่กระตุ้นนั่นเลยเอาห้ามมาลูก
ไปห้าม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 โอ้ เก่งแค่นี้ หันหน้ามาหันหน้ามา หัน หน้ามา
ไป โอ้ยนักไอ้น้อนักไอ้น้อ ไปนอนกอดลูกอ่ะลองดูมันตามพูดอย่างหนึ่ง เนาะ นั่งแล้วลูก
ตามโพดก็ให้ประตูเอาขึ้นให้ พอดีแล้ว พอดี นะ
แบบนี้เนาะ โอ้
คัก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 
คักใช้โซซีจะซื้อมากินนี่ เอาลูกไปมาลองดูมาลองดูเอาโซซีแป๊บกระตารถเด้อ ไปไหม พี่แม่ซื้อให้กี่เดือนมาพอเด้อเด้อไปไหมนี่พ่อเฮ็ดอันนี้ นี่นะมีอันบางสูตรน้ำ1 บวก 1 2 บวก 2 2 บวก 3
3 บวก 4 3 บวก 5 3 บวก 6 3 บวก 7 3 บวก 8 3 บวก 9
ไปได้มั้ย เอาเลิกโซซีไปโซซีพี่ เราพี่ โค้งไปทางนี้แล้วมัน
พี่แบงค์พี่
เธอ ลืมอ่ะ
เปิดเรา งามแล้วพี่น้องเนาะคักคักมีอันกอไก่ขอไข่ขอควายขอโอ้ยเนาะ นี่เฮ้ยนี่โซโซ่วะกอไก่ขอไข่
จักแล้วข่อยบ่ได้ฮู้ได้ข่อยก็บ่เรียน ภาษาไทย
ใช่ อันนั้นมันปุ่มมันนะ
งามเนาะ เฮ็ดสีชมพูสีพันมักเลยนะ
อันนี้มันเฮียไปขางแดงกันเลยพี่ใช่
จักหรือ
มันต้องอัดคือกันเนี่ยดำๆมันนะ
ไปหาเบิ่งไป อยู่นำมื้อนี้เจ้า หาเบิ่งดู
เดี๋ยวปัดไปได้ไปจ้าเนาะมันไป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 ปัด นี่นะเอาเงิน ขายอ่ะ ประกาศ
อ้าวประกาศนี่วะ
มาทำนี้
ข่อยเอาไว้อันบ่เพิ่นจักแม่นแล้วข่อย ว่าบ่เอาไว้บ่
บ่เอาเงินไปเอาก่อนใช่
เอาก็เด้อ
เฮ้ย อันนี้ระบายสีได้ลูกเอ้ยบ่แม่นแนวนั่นน่ะจะสิระบายหยังเจ้าเขียน มึงจะสิเขียนรูปเป็นบ่ โตแล้วไปตั้งอยู่แจนะบิวเอาแจนั่นก็ได้ ไปหาไปพูด
เท่แท้บิว
งามเนาะ งาม งาม
ตัวใดเด้เนาะ
เปิดอยู่
ซื้ออีกแล้ว เท่าไหร่นี่นะ
สอง สี่ 55,000 แหละ ตัวน้อย 35 ซื้อกินนี่ แม่ว่ามันมีอยู่ว่ะ
แม่มีชอบ่มีน่ะ ชอนี้
เอาเขียนดู เขียนเลข 1 หาฮอดเลข 20 ก่อนนะ
คันซาข่อยเฮียนตะกี้น่ะ กุ้มฮอด 2 ปีนี่นะ
มันยังกระปุกนั่นนะ มันสูงกว่าจังนั้นบ่ งามๆ สอง สองเลยลูก เอาไหม หนึ่งเลยกับสองเลย นี่เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สอง
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว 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 ลูกเพนกวินมาแล้ว เอ้า สี่ มีหยังอันนี้
ห้า
เอ้า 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 เอ้า
เขียนมันเชิงกันก็ลูกนะ ห่าน หัวน้อยหัวใหญ่บ่งามบ่ฟัง เขียนมา เขียนมา ขีดลงมา ช้าๆ ลูก ใจเย็น เออ
มันเท่อยู่แล้ว
เขียนมานี่ลูก นี่ของเอื้อยลูก เออ มีเสียบมาอีก หก
เอา
ใกล้ๆ กันนี่ลูก ใกล้ๆ กัน ดึงลง ดึงลงซ้ำกันตัวนะ
เอาไว้ลูก บิว บิว บิว
เจ็ด ได้เฮ็ดของเอื้อย ทูจ้า ทูจ้าก่อน
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด
เจ็ด
เจ็ดขี้ได้ลูก เจ็ดนะ
เจ็ด
แปด
เขียวเชยตุจ้า
แท้นะ เลข 9 ก็ลึกแท้
เจ็ด 11 บ่
มันซ้ำกันได้ลูก เออ 12 เลข 1 กับเลข 2
นี่บิว บิว เจ้าต้องเขียนมันแต่นี่ลูก นี่ เจ้าเห็นบ่เส้นมัน เจ้าต้องเขียนเส้น เครื่องเส้น โอเคลูก โอเค โอเค
13 เออ แพง แพง 14 เลข 1 เลขกับเลข 4 15 อยู่นี่
ป้า หน้าปึ้มอันหนึ่งได้แค่ 15
15 ก็เลข 5 ตัวหนึ่งลูก เลข 5 บัดนี้ เลข 5 งามๆ ໃຈເຢັນ ແລ້ວຄ່ອຍຊິຂຽນ. ເອີ ງາມຊິແຫຼະ. ເລກ 16 ເລກ 1 ກັບເລກ 6. ເອີ ເລກ 6 ອັນນີ້.
ມຶງນີ້ເຫັນຫຍັງ? ເຫັນຫຍັງພີ່ນາງ?
ງອກບໍ່ລູກນີ້? ໂອ້ ງອກພີ່ນ້ອງ ງອກບໍ່?
ແມ່ ຕົວນັ້ນກະ
17 ເປັນລູກ. ເອີຍ 17 ຄັກບໍ່ອັນນີ້? 17 ເລກ 7 ລູກ. ດຶງໄປເລີຍ ດຶງໄປກ່ອນ ດຶງລົງອັນນີ້. ແລ້ວກໍເຮັດຈິດໝ່ອງກາງນີ້ ຈິດ. ເອີ 18 ເລກ 1 ກ່ອນເນາະ. ເອີ 18 19 ເລກ 1 ກ່ອນ.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້.
19 ແລ້ວກໍ 20 ເລກ 2 ແລ້ວກໍເລກ 0. ໂອເຄ. ໂອ້ ປຶ້ມໜ້ານັ້ນຂຽນບໍ່ເປັນແຖວເລີຍ. ຂຽນຕົວໃຫຍ່ໂພດລູກ. ຂຽນຕົວນີ້ ງາມ ງາມ ງາມ.
ນີ້ອາບອກ ເຈົ້າຕ້ອງຂຽນ ເຈົ້າຕ້ອງຂຽນແຕ່ນີ້ ຄ່ອຍຂຽນລົງມານີ້ ຊື່ເລີຍລູກນີ້ ຕາຕະລາງ ເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງຕາຕະລາງເດີ ມັນຈັ່ງເຊິ່ງ. ອັນນີ້ເຈົ້າຂຽນລຽນລົງມາຊີ້ ເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງຕາຕະລາງມານີ້ ຕາມເສັ້ນມານີ້ລູກ ຕາມເສັ້ນມັນໃຫ້ຂຽນຊື່ເລີຍ ແລ້ວກໍລົງມາເສັ້ນຊື່ເລີຍ.
ຕາມເສັ້ນ
ເອີ ໂອເຄ.
ເກັ່ງ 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 ໄດ້ໂຕງາມເລີຍ.
ແມ່ໃຫ້ເຮົາໝາກສິບ
ໝາກສິບ
ເອົາໝາກສິບ ໝາກສິບ ໝາກສິບ ໃຫ້ ເອີ.
ໃສ ເນາະ ນີ້ເນາະ.
ພີ່ຂ້າງເອົາພີ່ ໃຫ້ຂ້າງພີ່ ໃຫ້ຂ້າງພີ່ ຈອດເລີຍນີ້. ໃຫ້ເອງເລີຍບໍ່ນະ?
ນີ້ ນີ້.
ເອີ ເອີ ມາ ມາ.
ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ເລກ 0.
ເອີ ຂາດຈືດ ເອີ
ຊິບໍ່?
ແມ່ນ ຕ້ອງຂຽນຢູ່ຕົງນີ້
ຢູ່ລຸ່ມອີກ 10 ອີກ. ວ້າວ ໂທ້ ຫຼາຍແທ້ນີ້. ໂອ້
10 ເຕັມ 10 ບາດນີ້. ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
<laughs> ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້.
ອີຫຼ້າຕ້ອງຂຽນງາມກວ່ານີ້. ຕັ້ງໃຈຂຽນເດີ.
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ລະບາຍສີ ນີ້ລະບາຍສີກາຕູນນີ້ບິວ.
ມັນເທ່ຢູ່ແລ້ວ.
ເສື້ອສີຊົມພູ ແຂນສີນ້ຳຕານ ໜ່ວຍຕາສີດຳ.
<laughs>
ໜ່ວຍຕາສີດຳ ຂອບອັນນີ້ສີຂາວ.
ພໍດີຂຽນບໍ່ໃຫ້ໂຕນີ້ເຮີ້ຍ. ຄັກ
ພໍດີບໍ່ບິວ ຫຼືວ່າຕ່ຳໂພດບໍ່? ພໍດີບໍ່? ພໍດີເນາະ.
ເອີ ພໍດີ
ພໍດີ ໄດ້ໂຕງາມແທ້ເດ້ຫວາ.
ບ່ອນໄວ້ມິກບໍ່ນີ້?
ບ່ອນໄວ້ມິກອັນນີ້.
ລຶກແທ້ບໍ່? ບ້ານເມືອງເພິ່ນ ແຕ່ໃນໂຕຄັກດີໂດ. ເຫັນນີ້ຊິທີ່ໃດເດ້ ປັ້ນໃສ່
ບາງຮູບມັນກໍພໍຊິໄປຂຽນວາສະໜາເນາະ.
ຂຽນໃສ່ມັນກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວບັດນີ້.
ໄດ້ຂຽນໃຫ້ເດີ ເບິ່ງເພິ່ນເດີ. ນະ ມີຮອດ ABC ນີ້ບິວ.
ອັນນີ້ຕີນກາດຕະງອກເດີ ນີ້ກໍສັກຄັກນີ້.
ງາມດີຕະໝອກຕະໝາກ.
ອັນນີ້ກໍມີບ່ອນໄວ້ມິກອີກ.
ໄດ້ແຮງຈັກຕິ. ບັດອາເພິ່ນເອົາມ້ຽນກະຍະອັນນີ້ກິນເພິ່ນນະ.
ອັນນີ້ຕິດໄດ້ບໍ່? ຕັ້ງໄວ້ຊິບໍ່?
ຕິດຢູ່ຫັ້ນນະ ມັນຕິດເອງນະ.
โอ้
ที่มันแม่นสิเจาะใส่มุม กูว่าบ่เจาะก็อย่าดอก นี่มาถึงรูปนี่ใช่
เขียนจรวด
จรวดไง
บ่เจาะ ถามกับบ่เจาะกินนี่
เออ หาก็ได้ คันเจาะก็ผิดเด้ บ่เจาะก็อย่า ว่าซั่นมาก่อน ใช้มีผลประโยชน์สักมุมนะ
เขียนกระเบื้อ
เอ้า มันบ่แม่นสิว่ามุมของแท้นะ
ลายไปเลย แมงกะเบื้อ เออ
ขายเส้นเท่าใดปะ
5,000 กีบ ตัดห้าหกเส้นหนึ่ง
เห็นไหม กดมานี่ ไอ้กดมานี่ เอาสีฟ้าสีชมพูมาใส่บัดนี้ สิเป็นหัวยังนี่พี่น้อง
ตัดใหม่
แมงกะเบื้อ
เป็นกระโตยังอันนี้ มันกระเบื้อคือหัวโป เอาสียังมาใส่บัดนี้ สีฟ้า
กระเบื้อบ่ลูก
เชื่อนะข่าวนะ
ช่วยแล้ว
จุกกับใครจะไม่ได้จุกเลย
ทอดมีกันเลย อย่าออกเส้นนะลูก วันนี้จะเขียนท่อก็ใส่กระเป๋าเฮียนเอามาบ่ เด้อ แม่ไปเอาน้ำมาให้เบิ่งเด้อ ไม่ได้ เออ สิพาเขาไปนั่งไป ผ่าคิ้ว
เอามาแล้วพ่อ
แม่งามบ่ บ่ถือ แม่บ่ดก
ไป ปล่อยให้ลูกเฮ็ดอันนี้
เออ สิแนะนำมันนี่
แนะนำยังไปกินก่อน เป็นยัง ฉันบ่มีสมองไง จะบ่กินนะ ชวนแม่ไปกินชะโคก แม่บอกอยากกินชะโคก
พังๆ แม่สิว่าลูก นี่เด้อ อันนั้นเจ้านี่ไข่เด้อ นี่เด้อ ไปแล้ว ไปก่อน แล้วสิไปกินน้ำลัง
เดี๋ยวจะไปเอาไว้ให้
จะถ้วยเด้อ เอาบ่วงนำเด้อ อันนี้เพิ่นเขียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ระบายสีมื้อนี้ได้มาเก้า ได้มาเก้าครึ่งบ่นี่นะ
แกงไว้ให้กันเด้อ
ท่อกลม
สีหยังลูก อันที่สาคู แบบของสาคูนะ
สีฟ้ากับสีน้ำตาล
สีฟ้ากับสีน้ำตาล ถืกอยู่ มันผิดตัวใด ที่เลข 2 บ่งามบ่จ๊ะ
ถืกอยู่บ่ งามอยู่
งามอยู่บ่
ระบายสีได้บ่ชัดปานใด
ต้องเข้มๆ เนาะ นี่น่ะบ่เข้มลูก สีฟ้า
ยัง
อ่ะ ระบายสิลูก
แม่ แม่
โอเค โอเค เขียนให้มันแล้วกัน ฟ้าไปนี่เด้อ งาม แพงไหม ให้รางวัลคนเก่ง โต๊ะไผก็อันนี้นะ
งามบ่ โต๊ะพ่อเตียง
โต๊ะพ่อเตียงบ่ บ่แม่น บ่แม่น
อะไรวะ เออ
ให้มันเข้มลูก เดี๋ยวมันเข้ม ມັນຈະຈືດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຕໍ່ສີຟ້າ ປາກມັນສີນ້ຳຕານ. ເລກ 9 ສາວພູວິວງາມຊ້ຳ.
ຕ້ອງຈຸດຂຶ້ນອີກ. ແມ່
ງູມາພີ້ລູກ ງູມາພີ້ ງູມາຂ້າງນີ້ ງູມາຫາແມ່ພີ້.
ລະບາຍສີກ່ອນ.
ລະບາຍສີກ່ອນ.
ເຈົ້າຢ່າຂຽນໃຫ້ເດີ ນຳມື້ນີ້ເດີ ເປື້ອນເດີ.
ຫ້າມຂຽນພົງຂຽນພົດໃສ່ເດັດຂາດເລີຍ.
ກ ເອີຍ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຢູ່ໃນເລົ້າ ຄ ຄວາຍຂ້າງລາວ ຄ ຄວາຍເຂົ້ານາ ຄ ຄົນຂຶງຂັງ ລ ລະຄັງຂ້າງຝາ ງ ງູໃຈກ້າ ຈ ຈານໃຊ້ ຈ ຈິກ ຕີຫຼັງ
ຊີ້ນຳ ຊີ້ນຳ ຊີ້ນຳມືນະ.
ເງິນບໍ່ຈັກແມ່.
ຊ ຊິງຕີຫຍັງ ຊ ຊ້າງວິ່ງໜີ ຊ ໂສ້ລ່າງໜີ ຊ ກະເຊີຄູ່ກັນ ຍ ຍິງໂສພາ ລ ສາລາ ສວມພັນ ຕ ປະຕັກຄືນ ທ ທານ ທະວັນລາວ ທະວັນໂທ ໜ້າຂາວ ຕະຜູ້ເຖົ້າຢືນຍົກ ນ ເນນໄມ່ມອງ ລ ເລັກ ຕ້ອງ
ໃຊ້ ໃຊ້ລະບາດນີ້ ຊີ້ນຳ ຊີ້ນຳເດ້ ຊີ້ໂຕນຳເດ້.
ຕົງ ທ ທຸງແບກຄົນ ທ ທະຫານອົດທົນ ທ ທຸງຄົນນິຍົມ.
ນ ໜູລະວ່າລູກ.
ນ ໜູກວັກໄກວ ຕ ໃບໄມ້ຈັກຖົງ ປ ປາຕາກົມ ຜ ຜຶ້ງທຳດັງ ພ ຜາທາ
ຟ ຟັນສະອາດຈັງ ຟ ຟັນ ຢ່າ ນັ້ນໆໆ ບໍ່ຢາກກິນນີ້. ໂອເຄເລີຍ ຄັນດາວໄປເທື່ອລະໜ້ອຍ ມີຮອດອັນ ABC ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະນີ້.
A B A B C D E F G H I J K L M N O P Q.
P Q ນະ P ຢູ່ພີ້ລູກ Q ນະ N O ຟຣີ Q.
Q R S U V W X Y and Z.
T
Y ຕົວນີ້
ຕົວນີ້ X ລູກ ຕົວນີ້ X Y.
X Y Z.
ໂອເຄ.
A B C D E F G H I J K.
ພີ້ລູກ ທ່ານໄດ້ສຸດພີ້ນະ ພີ້ ພີ້ ເຈົ້າຮອດນີ້ ພີ້ນະ.
K ເອົ້າ ພີ້ K ພີ້ລູກ. ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ເບິ່ງເຈ້.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ໂອເຄ
ເກັ່ງໆ ຖືກຕ້ອງ ຖືກຕ້ອງມື້ນີ້. ໂອເຄ ມີຮອດນີ້ບິວ ບວກນີ້ບິວ. ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັກໆໆ.
ບໍ່ແມ່ນບາງສູດ ແຕ່ວ່າບາງສູດເດ້ນະ.
ນັ້ນແຫຼະວ່າບາງສູດບໍ່ແມ່ນບໍ່? ມີຮອດສູດນະ. ຄັກແທ້ບິວອັນນີ້ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືກໃຈລູກສາວຄັກ. ອັນໃສ່ພໍດີບໍ່ມຸງນັ້ນນະ. ມັນມາສົບຊິນີ້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ສົບໃສ່ປ້າປານນີ້ເດ້ ໄປໃຫ້ເບິ່ງມາເບິ່ງ.
ໄມ່ໃຊ່ໝວກກັນນັອກເລີຍຊະ.
ແມ່ສັ່ງຢູ່ ທ່ານໄດ້ມາໝວກກັນນັອກນະ. ໂອເຄ ເອົາເທື່ອລະຢ່າງ. ໃສ່ອັນນີ້ ແມ່ຊິແກະນີ້ໃຫ້ເບິ່ງຍັງຄັກນີ້ ແມ່ສັ່ງນີ້ມາໃຫ້ນ້ອງກິນນີ້ກັບເຈົ້ານີ້.
ເອວ
ໜັກຈ້ຳບິວຈັກແມ່ນຫຍັງ.
ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ນີ້.
ເບິ່ງແມ່ວ່າແມ່ບໍ່ແພງນະ. ໄດ້ບອກວ່າແມ່ບໍ່ແພງນີ້ ມີລາງວັນໃຫ້ອີກ. ອັນນີ້ກໍລາງວັນໃຫຍ່ ຄົນຮຽນເກັ່ງ ອັນນີ້ນະ. ນີ້ ສາວຄູພາຫຼານໆໄປໂຮງຮຽນ ແມ່ນບໍ່?
ແກະດູ ແກະດູ.
ຢ່າເພິ່ງ.
ນີ້
ພີ້ ພີ້ ທາງພີ້ລູກ ເອົາອອກ ເອົາອອກແບບນີ້ ດຶງອອກ. ເອີ ວ້າວ.
ໂອ້ ມີຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ບິວ ມີ 2 ລ້ານໄດ້ແລ້ວເງິນ.
ສາວຄູຕ້ອງເຮັດນີ້.
ເຮັດບໍ່ໄວຄືສາວຄູ.
ເຈົ້າເຮັດບໍ່ໄດ້ລູກ ມືເຈົ້າຍັງນ້ອຍ.
ນີ້ ຕ້ອງເອົາມືຈັບພີ້.
ໂອ້ ມີຮອດງໍງົວ ຄອຄວາຍ ອີຫຍັງ ຊໍເສືອ ຊໍຊ້າງ ນອຍຸງເລັກນີ້ ຄັກໆໆໆ.
ຄັກແທ້ບິວ.
ແລ້ວຈະສອນນ້ອງນີ້ເດີ ຍັງບິວນີ້ ຄອຄວາຍເຂົ້ານາ
ຄອຄວາຍໄຖນາ.
ແມ່ວ່າ
ນີ້ ທາງນີ້ເລີຍຄ່ະ.
ຄອຄວາຍ.
ຄອຄວາຍຍັງທາງນີ້ ຫາເງິນເບິ່ງດູ.
ຄອຄວາຍຊື່.
ຄອຄວາຍຊື່ບໍ່ທາງນີ້? ອໍ ມັນມີໃນນາມນຳເນາະ. ງໍງົວກິນຫຍ້າບໍ່?
ງໍງົວແກ່ກຽນ.
ອ້າວ ຄືແກ່ກຽນ ບໍ່ຄືບິວບໍ່ບິວ?
ຄື ມັນຄືໂຮງຮຽນເຮົາເດ້ແມ່. ງົວແກ່ກຽນ ກໍມາ ເຮົາຊິເລົ່າໃຫ້ເບິ່ງ. ກ ໄກ່ລ້ຽງລູກ ຄ ຄວາຍຢູ່ໃນຮັງ ຄ ຄວາຍໄຖນາ ງ ງົວແກ່ກວຽນ ຈ ຈອກໃສ່
ກຽນລູກ ກຽນ.
ກຽນ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນກຽງ ກຽນ.
ຈ ຈອກໃສ່ນ້ຳ ສ ເສືອຢູ່ໃນປ່າ ຊ ຊ້າງແກ່ໄມ້ ຍ ຍຸງດູດເລືອດ ດ ເດັກຄຳຮູ້ ຕ ຕາໄວ້ເບິ່ງ ທ ຖົງໃສ່ປຶ້ມ ທ ທຸງຊາດລາວ ນ ນົກບິນໄດ້ ບ ແບ້ກິນຫຍ້າ ປາປາລອຍຢູ່ໃນນ້ຳ ຜ ເຜິ້ງຕໍ່ເຈັບ ຝ ຝົນຕົກລົງມາ ພ ພູປ່າໄມ້ ຄ ໄຟໄໝ້ມືດ ມ ແມວລັກກິນປາ ຍ ຢາແກ້ໄຂ້ ລ ລາລາຈະຊຳນານ ລ ລິງຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ ວ ວີເອົາໄວ້ຜາດ ຫ ຫານ ຄອຍາວ ອ ໂອ ຕັກນ້ຳອາບ ຮ ເຮືອນເອົາໄວ້ຢູ່.
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ອັນນີ້ໄວ້ກ່ອນລູກ. ອັນນີ້ຂອບໃຈປ້ານີ້ ມາຂອບໃຈປ້າມາລູກມາ.
ດຽວພໍ່ແມ່ໃຫ້ລະບາຍສີກ່ອນ.
ເອົາ ແລ້ວຈັ່ງລະບາຍລູກ ແລ້ວຈັ່ງຂອບໃຈປ້າ ແລ້ວກະຂອບລະບາຍຕາມສະບາຍເດີ. ມັນຫ້າມໂຕະໄປພຸ້ນເດີ ໄປຫ້ອງນັ້ນເດີ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮົກເດີ ຈັ່ງບໍ່ຮົກຫ້ອງນີ້ເດີ ເດີ.
ອ້ວນມາປ້າເດ້.
ອ້ວນ ເອົານີ້ເມືອໃຫ້ເຂົາແດ່. ເອົາໄວ້ລູກຫຼ້າ ໄປ ມາຂອບໃຈປ້າກ່ອນລູກ.
ດຽວພໍ່ແມ່ໃຫ້ລະບາຍກ່ອນ.
ໄປແລ້ວແມ່ອ້ວນມາປ້ານະ. ງາມ ຖືກໃຈເຈົ້າຍິງອີກນີ້ເວີຍ ສີຊົມພູອົງຕົງ. ລະບາຍຫຍັງເດ້ ງາມ ງາມ. ຊິຄືຊິເປັນແມງນັ້ນແທ້ບິວ.
ໄປຂອບໃຈກ່ອນບາດນີ້ໄວ້.
ສີລຳ ສີລຳ.
ເປັນຫຍັງນະ? ໂອ້ ຄືອີກບາດນີ້ ເອົາເງິນ ມັນຊິເປັນໂຕຫຍັງນີ້? <laughs> ວ່າມັນກະເບືອຄືຫົວໂປ.
ຈັກ ເຮັດຫຍັງບິວນະ?
ເຮັດໜວດມັນແດ່ ເຮັດໜວດລຳມັນແດ່. ເຮັດໜວດມັນຂຶ້ນໃນພຸ້ນ ຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ. ກຸ້ງບໍ່ບິວ? ໂອເຄ.
ອັນນີ້ເພິ່ນໄລ່ໄວ້ໃຫ້ນັບແລ້ວວ່າ
ນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແຕ່ມີ 20 ອັນເທົ່ານີ້. ເອົາມາຂອບໃຈປ້າກ່ອນລູກຫຼານ. ອັນໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຖ່າຍໂຕະ ນົບມື ນົບມື.
ມີຂາແຂງພ້ອມໄດ້ໄໝ?
ຫຍັງນີ້ບາດນີ້ ໂຕຫຍັງເຈົ້າວະ?
ບາດນີ້ຂາແຂງ. ໂດຍ ຂອບໃຈປ້າກັບແມ່ຕູ້ກ່ອນລູກ.
ຂອບໃຈເດີປ້າປານີກັບແມ່ຕູ້ວຽງຄຳ ທີ່ຊື້ໂຕະຕັກຊູຮຽນໃຫ້ ໂຕະຮຽນໜັງສືໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ຢູ່ມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສາທຸ.
ໂຕະຮຽນໜັງສື
ດຽວຫຼານຮຽນເກັ່ງໆເດີ ສາທຸ.
ໂດຍ ເກັ່ງໆ ແພງຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ປ້າກັບແມ່ຕູ້ຮັກແພງຫຼານຕະຫຼອດໄປເດີຈ້ະ. ຂອບໃຈແມ່ຕູ້ວຽງຄຳກັບປ້າປານີຫຼາຍໆເດີເນາະ ເພິ່ນຊື້ໂຕະໃຫ້ໃນເລື່ອງໂອກາດຫຼານເພິ່ນຮຽນເກັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຫັນຫຼານຮຽນເກັ່ງແລ້ວກະ ເຮົາກໍໄດ້ມີຫຼາຍສີຢູ່ ເດ້ນີ້ນະ.
ໃຊ່ເຮົາອະ
ເອົາ ເຫັນຫຼານຮຽນເກັ່ງແລ້ວກະເຫັນຫຼານນອນມີບຂຽນໜັງສືພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ອັນບິວເພິ່ນມີບຂຽນໜັງສື ຢ້ານຫຼັງຄົດບໍ່ບິວ? ແມ່ນບໍ່ ຫຼັງຄົດບໍ່? ອູ້ ຫຼັງຄົດແບບໃດຫຼັງຄົດນະ? ຝັງເຂັມບໍ່ບິວ? <laughs> ເລົາຊັ້ນບໍ່ຈະໂລກ ມັນຍັງມີຢູ່ ຊິເລົາມັນຍັງນະ ຮະ? ນີ້ເຮັດຍະສະຊາຍເດີ ເດີ ເປື້ອນເດີ. ມື້ນີ້ສາວຄູພາເລົ່າອັນນັ້ນບໍ່ ມື້ນີ້ຫຼານສະຜົມມາໃຫ້ໂຮງຮຽນສະອາດບໍ່? ບໍ່ມີເຫົາໂຕໄຫຼບໍ່? ຟັງແມ່ຊິເວົ້າ ຫ້າມອີຫຼ້າຂຽນອັນນັ້ນນີ້ໃສ່ນີ້ເດີ ມັນຊິເປື້ອນ ມັນຊິບໍ່ງາມເດີ ເດີ ເຊັດບໍ່ອອກໄດ້ເດີ. ໃບປຶ້ມ ໃບອັນນັ້ນ ໃບຊໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃບມິກ ໃບຊໍເພິ່ນ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້. ຕ້ອງຂອບໃຈອັນທາງປ້າພິມນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈປ້າພິມແມ່ລູກ ທີ່ປ້າພິມອັນເພິ່ນສັ່ງມາໃຫ້ແດ່ ສັ່ງມາຈາກໄທພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວປ້າພິມຝາກມາຈາກໄທນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງເລກແມ່ລູກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫາເລກ 9 ກັນນີ້.
ຂຽນ ເຫັນບໍ່? ເຂົາບອກແລ້ວ ເລກ 10 ຕ້ອງແບບຊີ້.
ອ່ະ ຂຽນຈ້ະ ອ່ະ ງາມໆ ເລກ 1 ກ່ອນ ຮຽງກັນໄປເລີຍ ຄືເອົາເງິນບອກຕາມເສັ້ນມັນນະລູກ. ໂອເຄ ໃຫຍ່ໂພດ.
ນີ້ລູກ ດຽວເບິ່ງອາສອນບາດໜຶ່ງມາ.
ຫາເງິນບອກກ່ອນລູກຫຼ້າ ຈັ່ງຈະເປັນ.
ເມື່ອຍເດ້.
ໃຊ້ກໍປຶ້ມຕົວໜຶ່ງ.
ສອນບາດໜຶ່ງກໍພໍລູກ ສອນບາດໜຶ່ງກໍພໍມາ.
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້. ໂອເຄ ໂອເຄ ຂຽນເອງເດີສະ. ໂອເຄ ແລ້ວແມ່ຊິມາເບິ່ງເດີ ໃຫ້ໝາກ 10 ເດີ. ໂອເຄບໍ່? ໄປຫາມໄປພຸ້ນປະ ຫ້ອງນັ້ນປະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮົກ ມັນນີ້ໝ່ອງນີ້ປະ. ຫາມໄປພຸ້ນບໍ່ລູກ ແຈນັ້ນບໍ່ ໃກ້ອູ່ນ້ອງບໍ່? ງາມໆ ຂອບບຸນຂອບຄຸນນ້ອງປ້າປານີ ແມ່ຕູ້ວຽງຄຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ປ້າກັບແມ່ຕູ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໆລວຍໆ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ.
ແມ່ນີ້ກັນຫວາ?
ຄືກັນ. ຫຼານຊິຕັ້ງໃຈຮຽນເດີເນາະ. ມື້ນັ້ນກໍພໍ່ເພິ່ນໂອນເງິນຈ່າຍຄ່າເທີມລ້ານສາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ລູກ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ຄ່າເທີມເພິ່ນກໍເພີ່ມຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເງິນຈ່າຍຄ່າເທີມເພິ່ນກໍພໍແຮງອີກນີ້ເນາະ. ລູກກໍຢາກໄດ້ແຕ່ອັນນັ້ນ ຢາກໄດ້ແຕ່ອັນນີ້ ຢາກກິນນັ້ນ ຢາກກິນນີ້ຢູ່. ໄປກິນນີ້ກັນນີ້ໄດ້ນີ້ ເບິດຕັ້ງເທົ່າໃດ. ຂຽນມັນພຽງກັນໃນລູກເລກນະ ຂຽນໃຫ້ມັນຕົງກັນ. ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນຂຽນນີ້ມັນພຽງກັນນີ້ ນີ້ໆໆ ເບິ່ງຕົວຢ່າງມານີ້ ນີ້ເພິ່ນຂຽນແບບນີ້ ນີ້ ພຽງກັນແບບນີ້.
ຢາກລະບາຍສີອະ ໄດ້ປະ?
ລະບາຍໄດ້ກໍບາຍແລ້ວລູກ ເຮັດແນວໃດກໍເຮັດໂລດ ຄະແນນເຈົ້າເຮັດງາມໆ ໃຫ້ແມ່ເບິ່ງ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງງາມໆ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ສະບາຍດີ.
ກ້ອງຢູ່ໃສລູກ? ແມ່ຢືນຢູ່ທາງໃດກໍ ແມ່ຢືນຢູ່ທາງໃດ? ໄດ້ແລ້ວ ອວຍໜ້າມາທາງໃດກໍ?
ໜຶ່ງ ສອງ
ສາມ สบายดี
ป้าลุง หลานขอลาก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อ หลานเฮียนหนังสือก่อนบาดนี้ สบายดีพี่น้องเอ้ย